แหนบหน้าจริงด้วยเว้ย แหนบหน้าแหนบหลัง อย่างนี้ขวัญใจรถเกี่ยว
ทุกอย่างเลย
ขวัญใจรถดูดซ่วม
เทรลเลอร์
โอ้โห
รถเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ย
ครบ สวัสดีคุณหมี
สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ย้ายหน่อย ย้ายหน่อย ย้ายหน่อยนะครับ วันนี้มาพบกับของหายากดีกว่า
ของหายากโอ้ไฟมาพอดี
ไฟมาไหม
ไฟมา
เขาเรียกอะไรคันนี้
หกล้อป้ายเล็กไม่ติดเวลา
อ่า หา
แหนบหน้าอุ้ย
เฮ้ยแหนบหน้าคันนี้
หายากแหนบหน้าด้วยหายาก
เอาจริงเหรอ
จริงครับ
โอ้โห หายากแต่หาได้นะ
ใช่ครับ
เฮ้ยคันนี้แหนบหน้าเหรอคุณหมี
แหนบหน้าครับ
พูดไปเล่นไปนะ
แหนบหน้า
ดูแล้วนะ
ดูแล้ว
ไอ้จ้า โอ้งี้ราคาต้องยังไงอะ ของหายากจริงนะ หกป้ายเล็กไม่ติดเวลา หกแท้นะ
ใช่ครับ หกแท้
ลงเล่มแล้ว แหนบหน้าอีกต่างหาก
แหนบหน้า power
อ่า มา แหนบหน้าคุณหมีคันนี้ เออ
ครับ
แหนบหน้าจริงด้วยเว้ย แหนบหน้าแหนบหลัง อย่างนี้ขวัญใจรถเกี่ยว
ทุกอย่างเลย
ขวัญใจรถดูดซ่วม
เทรลเลอร์
โอ้โห
รถเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ย
ครบเต็มระบบเลย
ทำรถสไลด์ก็ได้นะ
อ้าว แหนบหน้านะ
<laughs>
แล้วเป็นหกป้ายเล็กไม่ค่อยมีนะครับ
ครับ
ของแท้มีน้อยมาก
ครับ
นะครับ มีแต่น้อย เราซื้อปีหนึ่งหลายหลายคันก็ยังเจอไม่เยอะ
ดำเกษตรก็ได้
เออ ดำเกษตรจบเลย ลงล็อกเลยนะคุณหมี แล้วกระบะเหล็กอีกต่างหาก
ใช่ครับใส่ ใช่นั่นแหละต่อขึ้นจบเลย <laughs> พร้อมไม่ไม่รู้จะพร้อมไปก่อนนี้แหละ
ใส่ได้เลย โอ้โห เดี๋ยวเราวนมาก่อน คันนี้ปีห้าสาม ถ้าจำไม่ผิด
ครับ
แถวๆนั้นแหละ เครื่อง
ร้อยสิบ
สี่ เจ บี สี่ เจ จี สอง
ครับ
เครื่องร้อยสิบ ภายในเดี๋ยวเปิดเลย
ภายในใหม่หมดเลย
โอ้
คอนโซลแผงข้างเบาะ
ว้าว โอ้ มือหมุน
มือหมุนครับ
มือหมุนเนี่ยเป็นของที่ดีนะ ผมจะบอกให้เลย ไม่ใช่ของที่เสียเท่าไหร่หรอก
ไม่จุกจิกครับ
มันไม่ค่อยพังนะครับ พี่ๆ ไม่ค่อยพัง
มีแรงหมุนเข้าไป
เออ มีแรงก็โยกไป ตกน้ำก็ไม่ช็อตใช่ป่ะหมุนออกได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> นะครับ ก็อย่างงี้ มาถึงตรงนี้นะครับ สีขาว สีขาวเนี่ยเรียบร้อยหมดแหละ เพราะว่าผมทำเองนะครับ กระทะเนี่ย เป็นกระทะก็เชิงเชิงกระทะผ่าแต่เป็นน่าจะเป็นล้ออีสุพวกเนี้ย
ครับหกลูกใส่ได้หมด
อ่า แล้วข้างหลังก็เป็นล้อล้อเขาเรียกล้อเล็กใช่ไหมล้อผ่าล้อเล็กใช่ไหมอ่าล้อผ่าล้อเล็ก
ล้อผ่า ล้อเล็กล้อผ่า อันหนึ่งคว่ำอันหนึ่งหงาย
พวงมาลัย power นะ
ครับ
นะครับ แม่พี่ๆเห็นแล้วก็สวยจริงๆนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่ามันมีสองราคาคุณหมี ราคาแบบให้ต่อกับราคาไม่ให้ต่อคุณหมีเลือกเลย เอาราคาแบบแบบไหนดี
เอาราคาแบบ ต่อรองอะไรนิดหน่อยอ่ะ
เอาแบบไม่ต้องต่อกันมากนะ
<laughs> ใช่ครับ
อ่าเอาราคาแบบที่ไม่ต้องต่อกันมาก นะครับอ่ะคราวนี้มาถึงราคาแล้วคุณหมี
ครับ
ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทพอ
ใช่ครับ
อันนี้ราคาแบบที่ว่าไม่ต้องคุยกันเยอะ
ไม่ต้องคุยกันเยอะเพราะหกล้อจริงๆเราเคยขายกันที่สามแปดสามเก้า
อ่า เคยขายไปสี่สิบสองด้วยคันหนึ่งจำได้นะครับไม่เป็นไรคันนี้เอาสามห้าห้าพอ
ใช่ ครับ
ราคานี้น่ารักน่าลุ้น
ครับ
เล้าใจ
เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เช็คไฟเช็คแอร์ขับส่งให้ฟรี
โอนให้ด้วยประเด็น
โอนให้ด้วยโอ้โห
ถ้าไม่ต้องโอนเนี่ยลดไปเลยราคา
หมื่นห้า
หมื่นห้าเอาไปเลย
เอาไปเลยไปโอนเอง
เอาไปโอนเอง กลับโอนไม่ได้กลับมาก็หมื่นห้ากลับมาด้วยนะแต่อย่าไปทำอะไรเอกสารนะ
<laughs>
มีมี มีนะครับลูกค้าไม่เข้าใจนะครับซื้อไปก็ไม่เป็นไรเราดูแลให้แต่มันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมันไม่ได้เพิ่มจากผมผมโหบาทหนึ่งผมไม่เอา
ครับ
นะครับผมเสียเพิ่มด้วยนะครับ ก็ สำหรับลูกค้าที่ไม่เคยโอนนะครับยังไงติดต่อก่อนที่จะทำอะไรก่อนจะแจ้งย้ายก่อนจะทำอะไรต้องต้องติดต่อนะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นอย่างย้ายก็ต้องยกเลิกย้ายมันมันสามรอบนะครับ
ครับ กำลังใช้ตังค์ทั้งนั้น <laughs> ไม่ได้ฟรีนะครับ
อ่ะ มัน ธรรมดาครับเพราะว่าคนทำทะเบียนก็ขับรถไปก็กลับขับรถไปรถกลับนะครับมันไม่ฟรีนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องของเราอีกนิดนึง
<laughs> ใช่ ครับ
ยาวเท่าไหร่ได้วัดไหมเนี่ยสามเมตรสิบมั้งคันนี้
สามเมตรสิบครับกว้างเมตรแปดสิบ
อ่า สามเมตรสิบกระบะเนี่ยพี่ๆผมจะบอกให้ ตีว่าจะใหม่เลยก็จะพูดได้เลยนะ
ไม่ ใช่ครับขึ้นใหม่ครับ
เออจะพูดใหม่ก็พูดได้นะข้างๆเนี่ยมันใหม่แต่ว่าพื้นเนี่ยจริงๆรถเขาเป็นโรงกระจก
พื้น
เป็นร้านกระจกคุณหมีนึกออกไหมที่ตั้งๆอ่ะมัน
ครับ
คือเขาไม่ได้ใช้ทุกวี่ทุกวันอ่ะคือมีส่งก็ออก ไม่มีส่งก็จอด อะไรอย่างเงี้ยนะครับรถก็เลยสภาพดีนะครับพวกนี้ จริงๆอย่างที่บอกอย่างที่คุณหมีแจ้งหกล้อป้ายเล็กเนี่ยมันมีน้อยมาก
ครับ
หกล้อป้ายเล็กว่าหายากแล้ว หกล้อป้ายเล็กที่เป็นแหนบหน้าเนี่ย
หายากกว่าอีก
นั่นแลของแลเลยนะครับ
<laughs>
super rare นะครับเพราะฉะนั้น เจอแล้วอย่ารอช้า
ครับ
ถ้าช้าก็เหมือนเดิมนะครับ
ศูนย์แปดห้าสามสี่แปดสองสี่ศูนย์ห้าย้ำอยู่บ่อยๆเลยโทรคุยโอน
ไวเลย ถ้าช้าก็อย่างที่ว่ากันนะครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมคือไม่ได้รถนะครับ
ใช่ครับ
นะครับพี่ๆสนใจต่างจังหวัดกิ้งก้างโทรมาได้นะครับรถเรา เรารับผิดชอบทุกคำพูดของเราแล้วกันนะคุณหมีพูดอย่างนี้ดีกว่านะเรารับผิดชอบทุกคำพูดของเรา
ครับ ครับไปส่งกลางทางยางแตกยางรั่วรถไปอะไรเราจัดการหมด ถึงมือท่านคือรถเรียบร้อยหมดแล้ว
โอ้เราอ่ะดูแลทุกอย่างจริงนะครับเราขายบริการจริงๆนะครับรถเราเนี่ยนะครับพี่ๆถูกใจซื้อได้สบายใจเราผลงาน
ถูกใจไว้ใจครับผม
ผลงานเราเราการันตีด้วยเราขายทุกวัน
ครับ
เราขายทุกเดือนเดือนหนึ่งหลาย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 คันนะ
ครับ
บางเดือนฮอตฮอตยี่สิบสามสิบคันนะครับก็ฝากพี่ๆพิจารณานะครับสำหรับพี่ๆที่ถูกใจเนี่ยนะครับแนะนำจองได้เลย
ราคานี้ไม่มีบ่อยๆ
อ่านะครับคือราคาเนี้ยมันไม่ได้บอกว่าถูกหรือแพงหรือว่าถูกอะไรไปอะไรเงี้ยแต่คือหกล้อป้ายเล็กแหนบหน้าหายากมากครับ
<laughs> หายากมาก
ยากถึงยากมากนะครับต้องบอกงี้
มีน้อยมากๆเลย
ยากถึงยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเจอแล้วรีบซื้อรีบหากัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะได้ไปใช้กันนะครับใช้ได้หลายอย่างครับเอาไปใส่ดัมจริงเหมาะมากครับ
โอ้ น้ำเกษตรนี่
ขึ้นได้เลยมาใส่กระบอกได้เลยแล้วจบเลยนะครับ
ชอบมากเลย แต่ก็บอกแล้วขึ้นแผงข้างจบ
ขับดีกว่าสี่ล้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกได้เลยหกล้อยังไงขับดีกว่าแน่นอนบรรทุกดีกว่าทุกอย่างดีกว่านะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ไม่อยากให้ยาวเพราะว่ามืดแล้วนะครับไม่รู้ว่าภาพในกล้องเป็นไง
เนิบกว่า ครับผม ครับขอบคุณกดไลค์ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม
ขอบคุณที่ซื้อด้วยนะครับขอบคุณครับรีบซื้อนะครับ
ช่อง <laughs> ช่องรถ ช่องรถบรรทุกสี่ล้อสวยๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่แวะเข้ามาหา
แวะมาไหม
แวะมา แวะมาพี่คนหนึ่งครับมา
พี่ๆเขามีเหล้ามาฝากไหม
ไม่มี มีแต่มะพร้าว
เอาละมะพร้าวมะพร้าวก็ยังดีนะ
<laughs> ขอบคุณมาก มะพร้าวเองดี
วันหลังเป็นเบียร์ก็ดีนะ
<laughs> ได้
ได้ไหมถ้ามาเย็นเนี่ยพอได้กินกันเลยนะ
อ่าพอได้หน่อย
<laughs> อ่ะครับฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ